สวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจ นะครับจากหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์ครับ ท่านได้พูดนำเสนอในเรื่องของ ปฏิกิริยาจากประเทศต่างๆทั่วโลก นะครับ แล้วให้หัวข้อหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าทั่วโลกห่วงใย แต่คนไทยแต่ประเทศไทยอยู่สบายดีจ้านะครับแต่ว่าผมมาแปลงหน่อยนะครับว่าทั่วโลกห่วงใยแต่คนไทยที่หูหนวกตาบอด กลับคิดว่าเราอยู่สบายดีนะครับ จะชวนคิดชวนคุยว่านะทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะให้ข้อมูลไปว่านะทั่วโลกนั้นนะครับมีประเทศไหน เขามีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ มติชนเขาทำเป็น informatic เป็นอินโฟกราฟิกนะครับออกมาน่าดูทีเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งพอเป็นตัวอย่างนะครับแล้วผมจะนำเสนอเป็นข้อมูลพี่น้องตั้งใจฟังนะครับ ข้อมูลน่าสนใจทีเดียวนะครับนี่เขาบอกว่าโลกห่วงใยทั่วโลกห่วงใยแล้วนะครับ นะแต่ประเทศไทยอยู่สบายดีจ้าก็เป็นเชิงประชดประชันนิดหน่อยนะครับ แหมอันนี้ผมทำจอเล็กไปนิดนึงพี่น้องคงอ่านไม่ค่อยได้อยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าผมผ่านให้พี่น้องเห็นแล้วก็เดี๋ยวพี่น้อง นะครับฟังผมไปกันแล้วกันนะครับเอาหัวข้อนี้ขึ้นมานะครับ ก็อย่างนี้ครับ ทั่วโลกที่เขาบอกว่าห่วงใยนั้นเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นนะครับล่าสุดเนี่ยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยที่ANU นะครับที่ออสเตรเลียเป็น professor Walker นะครับซึ่งท่านเป็นผู้รอบรู้เกี่ยวกับสังคมไทยติดตามสังคมไทยมานาน ครั้งนี้พูดชัดและสั้น4 นาทีนะครับท่านบอกว่าเนี่ยประเทศไทยนี่แหละนะเป็นเพราะว่ากษัตริย์ภูมิพลเป็นเพราะว่าทหาร คนชั้นสูงและพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละที่ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง ที่ต้องการจัดการประชาธิปไตยแบบมีการเลือกตั้งเพราะว่าตัวเองสู้ไม่ได้นะ ที่จริงเนื้อหาลึกๆมันก็มากกว่านั้นแหละแต่ประเทศไทยที่มันเดินต่อไม่ได้ก็เพราะคนเหล่านี้ต้องการจะทำลายนะครับ เป็นก๊กเป็นแก๊งแหมนี่เรื่องพวกนี้นี่คนไทยเราตาสว่างนานแล้วแต่ระดับ professor วันนี้ก็ตาสว่างตามเราไปด้วยนะครับข้อมูลเมื่อก่อนก็อาจจะแน่ใจบ้างไม่แน่ใจบ้างนะครับแต่วันนี้ทั่วโลกเขามองเห็นตรงกันแต่เผด็จการในเมืองไทยยังคิดว่าจะหลอกได้นะครับหลอกคนอื่นได้วันนี้นี่ยิ่งต้องพยายามสร้างภาพอุ้ยฉันมาดีนะเอาปืนนะจ่อหัวคนอื่นแล้วก็นะเหยียบย่ำคนอื่นนะครับแล้วก็ปฏิบัติแบบสองมาตรฐานรักษากลไกอำนาจเก่าไว้หมดแต่ทำลายเอากับกลไกอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด นี่มันนะมันจะคิดว่าหลอกชาวโลกได้แต่จริงๆหลอกคนไทยได้จริงๆนะครับผมดูจากความเห็นใน YouTube ที่เข้ามาเนี่ยพวกสมองหมาปัญญาควายเนี่ยนะ ยังคิดว่าการรัฐประหารครั้งนี้จะทหารเจตนามาดีทหารเป็นกลางนะทหารทำดีเพื่อประเทศชาติเอาละนะทฤษฎีกบต้มนะครับต้มกบซึ่งผมนำเสนอปุ๊บนะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย นะครับมันบังเอิญว่ามีการ รัฐประหารเกิดขึ้นทันทีนะครับคิดว่าอาจจะดีไม่ดีอาจจะภายในชั่วโมงหรือไงเนี่ยนะครับ ก็ พวกนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดผลเสียหายกับประเทศอย่างไรนะครับ ทาสนะก็คือมีสันดานเป็นทาสก็ยอมรับว่าการมีนายทาสนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องมีบุญมีคุณนะครับเป็นอย่างนั้น ถูกจะปล่อยอิสระมาก็กลัวนะครับไม่รู้จะทำมาหากินยังไงจะอยู่ด้วยตัวเองยังไง นั่นก็เป็นเรื่องของคนไทยส่วนหนึ่งแต่ว่าผู้คนไทยที่ตาสว่างแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะยอมและวันนี้เราก็ได้ต่อสู้นะเพื่อให้ชาวโลกเขาได้ตระหนักว่าการที่เขาเห็นความจริงแล้วนั้นวันนี้ก็ขอให้เห็นความจริงเพิ่มขึ้นว่าประชาชนไม่ยอม ประชาชนไม่ยอมนะครับจะพี่น้องใช้ชื่ออะไรก็แล้วแต่วันนี้เรามาเป็นเสรีไทย ปลดปล่อยประเทศไทยจากวงจร เผด็จการนะครับที่ครอบงำประเทศเราอยู่ นะครับทีนี้ทั่วโลกเขาว่ากันยังไงบ้างเนี่ยพี่น้องไล่มาเลยนะครับวันนี้ถ้าเราดูทั้งหมดเนี่ย สยดสยองนะครับสำหรับเผด็จการเมืองไทยนะ สหภาพยุโรปนี่เขาบอกเลยนะ เขาบอกว่าเนี่ยเขากังวลอย่างยิ่งแล้วต้องให้นะกองทัพเนี่ยเคารพอำนาจของประชาชนตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันฉีกไปแล้วเขาบอกต้องคืนอำนาจให้ประชาชน นะครับแล้วประเทศที่เป็นนะหัวหลักๆเนี่ยอย่างประเทศเยอรมันเนี่ยบอกเลยประณามการรัฐประหารต้องเลือกตั้งโดยเร็วใช้วิถีทางประชาธิปไตยนะครับ ใช้ให้ประชาชนเนี่ยให้ประชาชนเขาปกครองกันเองไม่ใช่ทหารนะมารวบอำนาจนะครับ สหประชาชาตินะครับสหภาพยุโรปแล้วก็สหประชาชาติองค์กรใหญ่ก่อนเนี่ยนะ ไทยต้องสู่การปกครองตามรัฐธรรมนูญนะแบบประชาธิปไตยโดยเร็ว นะครับแล้วก็การละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาเป็นห่วงนะ เพราะกฎหมายที่ทหารครอบงำประเทศอยู่เนี่ย ประเทศจีนนะครับนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นประเภทลักษณะว่า เป็นกลางหน่อยนะครับอย่างเขาเลยใช้การทูตรักษาผลประโยชน์ไว้สถานการณ์น่ากังวลนะขอให้ความสงบเรียบร้อยกลับมาเร็วๆอันนี้ไม่ได้ออกอะไรมากเพราะคืนผลประโยชน์เต็มๆญี่ปุ่นบอกว่าต้องกลับ นะ ให้ประเทศไปเป็นประชาธิปไตยโดยเร็วนะครับอาจจะกลับหรือว่าคืนฟื้นฟูประชาธิปไตยซึ่งไม่รู้ว่าฟื้นฟูเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะเราจริงๆเราไม่เคยมี แต่ว่าสรุปว่าก็จะต้องเป็นไปในแนวทางประชาธิปไตย ประเทศตุรกีบอกว่าเคารพการตัดสินใจของกองทัพไทยเนี่ยนะนี่ประเทศที่ออกจะเป็นเผด็จการนิดๆนะครับประเทศที่ ก็จริงๆแล้วจริงๆประเทศ วัฒนธรรมทางมุสลิมเนี่ยจะมีลักษณะที่เขาประนีประนอมเขาไม่สุดโต่งไม่ยืนชัดเจนนะ แต่ว่าก็บอกว่าไม่ควรไปล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับก็ชัดเจนอีกว่าจริงๆเนี่ยก็เห็นไปในแนวทางประชาธิปไตยออสเตรเลียนี่นะกับสหรัฐนี่ต้องขอบคุณเลยนะครับประกาศลดความสัมพันธ์กับไทยห้ามผู้นำรัฐประหารเข้าประเทศเลื่อนกิจกรรมทางการทหารกับกองทัพไทย นะยกเลิกความช่วยเหลือต่างๆนะครับฝรั่งเศสบอกเลือกตั้งเร็วๆเคารพสิทธิพื้นฐานของประชาชนอันนี้ก็ชัดเจนนะเยอรมันฝรั่งเศสนะสหรัฐญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีอีกประเทศอื่นอังกฤษนะครับนี่ก็ใช่เหมือนกันนะต้องให้ เป็นรัฐบาลจากพลเรือนทุกประเทศส่วนใหญ่นะที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาเน้นในเรื่องการให้ประเทศไทยนั้นนะครับต้องให้มีการปกครองโดยรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งหนีไม่พ้นครับ สหรัฐนี่เรียกว่าตัดความสัมพันธ์กันวุ่นมาวุ่นมาเยอะเลยนะครับที่เราพูดไปแล้วระดับสหรัฐทำอะไรนี่มันกระเทือนแน่นะครับ แล้วก็แต่ที่สำคัญด้วยนะก็ต้องยอมรับรัสเซียนี่บอกว่านะครับต้องให้คืนสู่กระบวนการทางการเมือง คุ้มครองตามรัฐธรรมนูญก็คือ ให้การเมืองเข้าไปแก้แล้วก็ต้องให้รัฐบาลของประชาชนนั้น นะครับบริหารประเทศไม่ใช่รัฐบาลทหารนะครับ นี่ สรุปรวมแล้วตอนนี้นี่ประเทศทั่วโลกเนี่ย45 ประเทศ เตือนว่าถ้าจะเข้าประเทศไทยให้ระมัดระวัง นะครับแต่ระดับที่ห้ามเข้าเลยเนี่ย18 ประเทศนะครับ แล้ว18 ประเทศที่ว่าเนี่ยนะครับประเทศเงินถุงเงินถังซะด้วยนะครับ ประเภทว่านะถ้าเขาไม่มานี่ รายได้จากการ เขาเรียกอะไรล่ะรายได้จากการ โอ้นี่มีโทรเรียกเข้ามานะครับเดี๋ยวสักแป๊บนึง เดี๋ยวจะให้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ต้องบอกพี่เข้าไปว่าเดี๋ยวค่อยโทรมานะครับ โอเคนะครับประเทศที่เป็นสี แดงแดงให้เลี่ยงมาประเทศไทยเลยเนี่ยนะครับ พี่น้องดูนะครับ มีประเทศอะไรบ้างสหรัฐอเมริกาสเปนฟินแลนด์นะครับรัสเซียกรีซฮังการีนะครับมอลตาอิหร่านฮ่องกงเกาหลีใต้นะครับ ประเทศเหล่านี้เนี่ยนะ เกาหลีใต้มาเลเซียสปป.ลาวเพื่อนบ้านเราเนี่ยกัมพูชานะครับ นี่เอาแปะให้ตรงนี้เลยเอา นี่ ลาวกัมพูชาเวียดนามโครเอเชียและไซปรัสนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย18ประเทศนะครับ นี่แดงเลยครับห้ามเข้าแล้วพี่น้องก็คิดดูก็แล้วกันว่าเนี่ยเสียหายไปขนาดไหน นะครับพวกนี้อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะ ครับแต่ว่านี่ ฟิลิปปินส์ก็เอาด้วยนะครับเวียดนามเอาด้วยแล้วเขารู้สถานการณ์นะเขาไม่เข้ามา เสียหายนะครับแล้วประเภทที่เหลืองๆเนี่ยคิดหรือว่าเขาจะนะครับเขาจะอยากมาถ้ามันเหลืองอ่ะแค่เหลืองๆเนี่ยนะเดี๋ยวผมยกมาให้พี่น้องนะ45ประเทศนะ ทรัพย์สมเงินทองเนี่ยนะครับของประเทศจะสูญหายไปขนาดไหน นะครับแคนาดาเม็กซิโกบราซิลชิลีอังกฤษไอร์แลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีนะครับออสเตรเลียออสเตรียโทษทีโปรตุเกสสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมสวีเดนเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กลิทัวเนียนอร์เวย์โปแลนด์สาธารณรัฐเช็กโรมาเนียลัตเวียเอสโตเนียสโลวักลักเซมเบิร์กนะครับตุรกีอินเดียคูเวตกาตาร์ซาอุดิอาระเบียแอฟริกาใต้เคนยาไนจีเรียอิสราเอลคาซัคสถานมาลดีฟญี่ปุ่นจีนไต้หวันมาเก๊าอินโดนีเซียบรูไนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์บัลแกเรียแล้วก็อิตาลี พี่น้องครับ ประมาณ45ประเทศเขาว่างั้นนะครับ ก็นี่ก็ประกาศเลยสีเหลืองครับ หลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็นอย่าได้เดินทางเข้ามานะครับนี่ เอาละสิวันนี้นะครับ จะว่าไงล่ะนะครับพี่น้อง นะครับเราก็ทำตัวเราเองอ่ะแล้วก็นี่คิดจะปกครองประเทศนะคิดว่าตัวเองดีนะ ตอนนี้ก็พยายามจะสร้างความดีก็โอเคไม่เป็นไรสร้างดีก็ทำดีดีกว่ามาไล่ฆ่าไล่ฟันพี่น้องประชาชน แต่ว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ได้ทำไปแล้วเนี่ยมันลบล้างไม่ได้นะครับผมได้บอกไปนะเมื่อเช้าได้โพสต์ไปเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับต้องมาดูที่ผมโพสต์ ออนไลน์ไปนะครับขออนุญาตแป๊บนึงพี่น้อง โพสต์ไปว่าสิ่งที่ต่อไปเนี้ยที่เราจะต้องช่วยกันต่อต้าน เพราะว่า คณะองค์กบฏเนี้ยจะต้องพยายามนะครับแล้วก็ นะทำให้มันเกิดขึ้นนะเพราะมันเป็นวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งนะครับแล้วเราจะต้องออกมาต่อต้านกันเนี่ยผมขออนุญาตเอามาใส่ตรงนี้ให้พี่น้องเลยนะครับ ต่อท้ายไปเลยก็ได้พี่น้องจะได้อ่านเป็นหลักฐานนะครับ <coughs> โอ้ก็ ตัวเล็กไปหน่อยเดี๋ยวผมต้องทำให้มันใหญ่นะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ สิ่งที่จะต้องต่อต้านนะครับเพราะว่าต้องถือว่าจะเป็นสิ่งที่คณะรัฐประหารคณะกบฏเนี่ย แล้วก็องค์คณะที่เขายึดอำนาจไปเนี่ยจะต้องพยายามทำนะครับก็คือ รัฐบาลกบฏและอำนาจใต้รองเท้าบูทในพระบรมราชูปถัมภ์อันนี้ก็เป็นรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมไม่ได้มาจากประชาชนน่ะคนก็บอกว่าเรียกกบฏได้ไงคิดว่าผมไม่มีความรู้นะครับเรียกกบฏได้ไงรัฐประหาร ก็คือการยึดอำนาจรัฐยึดได้แล้วเนี่ยนะก็ เป็นรัฐาธิปัตย์เขาว่างั้นนะครับ ถ้ายึดไม่ได้ก็เป็นกบฏ แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เป็นปฏิวัติบางคนบอกนี่คณะปฏิวัติเลยนะครับให้ชื่อไปนู่นแต่ผมจะเรียกคณะรัฐบาลกบฏ ผู้ก่อการกบฏวันนี้อาจจะคิดว่าสำเร็จนะครับแต่ความสำเร็จมันวัดตรงไหนล่ะครับ เพราะวันนี้ในการต่อต้านมันยังไม่ได้เริ่มขึ้นอย่างจริงจังนะครับ ถ้ามันต่อต้านแล้วสู้กันต่อนั่นแหละ จะรู้ฤทธิ์นะครับเพราะนั้นนี่ผมยังถือว่าเป็นกบฏและประชาชนต้องลุกขึ้นมาปราบกบฏนะครับ สองเนี่ยเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนทุกรูปแบบอันนี้ต้องต่อต้านแล้วก็ต้องล้มล้างต้องนะจัดการนะครับ สามการนิรโทษกรรมทุกชนิดโดยคณะกบฏและกษัตริย์ภูมิพลอันนี้สำคัญ ผมเชื่อว่าไอ้เหล่าที่ลุกขึ้นมาทำการก่อการเนี่ยเป็นพวกสันหลังหวะทั้งนั้นคดีของสุเทพอภิสิทธิ์นะครับคดีของนักการเมืองประชาธิปัตย์พันธมิตรนะครับแก๊งก๊กที่เคยรับใช้ระบอบภูมิพลเนี่ยโดยมีทหารและมีตุลาการ นะครับแล้วคนชั้นสูงเนี่ยร่วมทำหน้าที่กันมีประชาธิปัตย์รับลูกในสภาตอนหลังก็ออกมาเดินนอกสภาเนี่ยไอ้พวกนี้ก่อกรรมทำเข็ญไว้เยอะรวมทั้งทหารที่อยู่ในอำนาจวันนี้ จะต้องหาทางนิรโทษกรรมตัวเองทุกคณะ นะครับเราต้องต่อต้านเราต้องแสดงความเห็นว่าเราไม่เห็นด้วยนี่คือด้านหนึ่งนะครับ สี่นี่คือการอ้างความชอบธรรมนะครับแล้วมาใช้เงินทองจากภาษีประชาชนอ้างการพัฒนาประเทศอ้างเจตนาดีแต่ว่าเราหาระบบตรวจสอบไม่ได้ที่สำคัญไม่ได้มาจากพวกเรา เรายอมไหมนะครับถ้าไม่ยอมก็ต้องต่อต้านนะครับล้มล้างและอย่าให้อยู่ในอำนาจอย่าใช้เงินของพวกเราวันนี้ฝันหวานจะใช้โครงการ 2.2 ล้านล้านอนุมัติโครงการจะทำนู่นทำนี่นะเงินภาษีพี่น้องนั้นนะครับกู้ยืมเงินมาเนี่ยถามว่าใครตรวจสอบไอ้พวกนี้ได้ก่อนเข้ามารับตำแหน่งเนี่ย นะครับรายงานทรัพย์สินให้ใครรู้หรือไม่นะครับ นั่นเป็นใครมาจากไหน อีกอันหนึ่งซึ่งพี่น้องจะต้องนะลุกขึ้นมาต่อต้านแสดงอาการว่าจะต้องเอาออกไปคือกฎหมายหมิ่นนะครับมาตรา 112 วันนี้มันใช้มากดหัวพี่น้องประชาชนและนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชน นะครับทหารออกหน้าเองเลยวันนี้นะครับก็แสดงว่าเป็นทหารของใครนะครับรับข้อมูลมาจากใครแล้วก็รับ งานมาจากใครนะครับ กฎหมายหมิ่นปากก็บอกว่าไม่ฟ้องไม่เป็นไรเราเดือดร้อนวันนี้เป็นไงครับประชาชนเดือดร้อนทั่วบ้านทั่วเมือง ยังไม่พอเลยใช้ทหารมาทำอีกต่างหากเพราะนั้นเนี่ยพี่น้องควรจะเข้าใจได้แล้วนะครับว่าอะไรเป็นอะไร เอาเป็นว่าผมเอาไว้แค่นี้นะทั่วโลกห่วงใยแต่คนไทยหูหนวกตาบอดคิดว่าเราอยู่สบายดี ไม่สบายหรอกครับ ปัญหาทุกวันนี้นะมันพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยอาจจะรู้สึกคนที่ไม่กระทบกระเทือนไม่ถูกหมายหัวไม่อะไรเนี่ยแล้วก็ไม่เข้าใจปัญหาการเมืองไม่รู้ว่ารัฐบาลทหารที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะแดกงบยังไงเท่าไหร่และแค่ขบวนที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะเข้ามาโกยจากจังหวัดนี้เท่าไหร่ นะครับถ้ายอมก็เป็นกบต้มไปครับก็จะตายไป นะก็พี่น้องจะต้องตระหนักนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้จากกลุ่มนี้ถ้ายิ่งอยู่อำนาจนานไปเท่าไหร่เนี่ยยิ่งนานเกิน3 เดือนนะพี่น้องอันตรายมากๆมันจะสร้างกลไกต่างๆอาจารย์จุรงค์ได้พูดไปแล้ว มันจะทำอะไรอีกหลายอย่างเยอะแยะไปหมด วันนี้ผมชี้ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำแล้วมันจะปรากฏอยู่แล้วการอยู่ของพวกนี้มัน จะมาพร้อมกับอันตรายของสิ่งเหล่านี้ นะครับพี่น้องต้องช่วยกันต่อสู้แล้วก็ต้องร้องเรียนกันไปยังต่างประเทศให้เต็มที่นะครับเอาละวันนี้ผมเวลามีสั้นๆนะครับเอาแค่นี้ก่อน15 นาทีแล้วจะเข้ามาพบกับพี่น้องอีกนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ